คุชชั่นตัวนี้นะคะเกิดจากการรวมตัวของคุชชั่นชื่อดังสองรุ่น เป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดขั้นสุด แต่ยังให้ผิวฉ่ำแบบสาวเกาหลี แต่บิ๊กมีอะไรจะมาแบบสารภาพ คือที่พี่บอกว่าถ้าอยากซื้อน้องคนนี้อ่ะให้ซื้อไปเลยอย่าเพิ่งมาดูคลิปนี้เพราะว่า สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ วันนี้ได้ของเล่นใหม่มานะคะจริงๆได้มาสักพักแล้ว แล้วก็มีเวลาใช้น้องมาร่วมอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ นั่นก็คือคุชชั่นตัวใหม่เลยค่ะ จากแบรนด์ Clio เป็นไงตลับคือฮารุฮารามากนะคะ น้องคนนี้เขามีชื่อว่า Clio Kill Cover High Glow Cushion นะคะ เป็นคุชชั่นตัวใหม่นะคะ จากแบรนด์ Clio คุชชั่นตัวนี้นะคะ เกิดจากการรวมตัวของคุชชั่นชื่อดังสองรุ่นจากแบรนด์ Clio นะคะ นั่นก็คือ Clio ตลับดำ Kill Cover Cushion นะคะ แล้วก็คุชชั่นตลับชมพูนะคะ รุ่นโกของเขานะ เขานำสองรุ่นนี้นะคะมารวมกันกลายเป็นน้องคนนี้ ซึ่งก็จะมาตอบโจทย์ที่ว่าเป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดขั้นสุด แต่ยังให้ผิวฉ่ำแบบสาวเกาหลีสุดๆไปเลยนะคะ ตัวนี้มาขอเล่าความใจร้อนของตัวเองหน่อยนิดนึงก็คือว่าเออเห็นแหละว่ามันจะมีขายใดๆใน Clio ที่แบบเกาหลีนะคะบิ๊กก็เลยเออกดสั่ง pre-order มาจากเกาหลี สรุปในไทยขายพร้อมกันกับเกาหลีจ้า ก็คือแบบทำไมเราต้องรีบร้อนอะไรขนาดนั้นด้วยนะคะ กดซื้อในช็อปที่ไทยก็ได้นะ ตอนนี้เขาก็มีวางขายที่ไทยแล้วนะคะ ใครสนใจก็ไปซื้อมาได้เลย ใครนะคะที่มี passion อยากจะซื้อน้องอยากใช้ตังค์นะคะ เพราะว่าตลับมันดูฮารุฮาราสวยงามมากนะคะ ซื้อโดยไม่ต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วอาจจะไม่ซื้อน้องก็เป็นไปได้ เปิดเข้ามาก็เป็นตลับคุชชั่นนะคะ แล้วก็มีพับที่แบบมันนุ่มนิ่มมาก ข้างในก็เป็นเนื้อคุชชั่นแบบนี้นะคะ บิ๊กซื้อเบอร์เดิมกับที่เคยซื้อตลับดำนะคะ ก็คือเบอร์ Ginger นะ เบอร์สุดท้ายของเขา แต่เหมือนตัวเนี้ยมันจะเข้มกว่าตลับสีดำนะคะ เดี๋ยวบิ๊กจะเอาเนื้อคุชชั่นตลับสีดำมาเทียบให้ดูว่ามันสีต่างกันยังไงบ้าง นี่ตลับดำของเรานะคะ เป็นไง อันนี้คือรุ่นใหม่นะคะ อันนี้คือรุ่นเก่า Q Cover ตลับดำจะเห็นว่าสีมันมีความแตกต่างกันมากเลยนะ สี Ginger เหมือนกันนะคะ แต่ว่าของคุชชั่นตัวใหม่มันจะมีสีที่เข้มกว่านะ พอลงไปที่หน้าแล้วอ่ะ มันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะคะ รู้สึกว่าเออสีมันก็แบบกลืนๆไล่ๆกันไปนะคะ เพราะเนี่ยพอทิ้งน้อง Q Cover ไว้สักพักหนึ่งอ่ะ มันก็จะมีความเหมือน oxidize drop ลงประมาณนึงนะคะ แต่ตอนแรกที่ปัดไปสีอาจจะต่างกันแบบจนน่าตกใจใครใช้เบอร์เดิมอยู่ก็ใช้เบอร์เดิมได้นะ ส่วนตัวบิ๊กคิดว่าใช้ได้ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากนะคะ จุดที่มีการพัฒนาจาก Q Cover มาเป็นน้องตัวใหม่นะคะ High Glow Cushion ก็คือพับ พับของ High Glow Cushion คือนุ่มมาก แล้วก็เป็นทรงแบบนี้นะคะ แตกต่างจาก Q Cover ที่มีความเว้าต่างๆเข้าใต้ตาใดๆ แล้วอันเนี้ยมันค่อนข้างแข็งนะคะ เมื่อเทียบกับ High Glow Cushion บิ๊กชอบพับคุชชั่นของรุ่น High Glow มาก มันแบบนุ่มหน้ามากนะคะ มาพูดเยอะแล้วนะคะ มาลองให้ดูกันที่หน้าฝั่งนี้เลย จริงๆ รุ่นนี้เขาแบบปกปิดขั้นสุดมากนะคะ แต่อย่างที่เพื่อนๆ น่าจะรู้กันใครที่ดูช่องบิ๊กมาแบบสักพักหนึ่งแล้ว จะรู้ว่าบิ๊กอ่ะเป็นคนที่ชอบงานผิวนะคะ ไม่ได้แบบชอบความปกปิดแบบตึบๆ หรือเป็นงานแบบงานโบก งานสร้างผิวใหม่งาน full coverage นะ แล้ววิธีที่บิ๊กใช้กับน้องตัว High Glow ตัวนี้ก็คือว่าจะลงเป็น layer ที่ไม่หนักมากนะคะ ลง layer บางๆ เบาๆ ไปที่หน้านะ ก็จะได้การปกปิดที่แบบว่า เออ ปกปิดพอดีนะคะ พวกรอยอะไรต่างๆ ก็คือปิดไปได้แบบเนียนกริบเลย แต่ใครที่ชอบแบบงาน full coverage ก็สามารถบิวเพิ่มได้เรื่อยๆนะ เพราะตัวเนี้ยเขา full coverage แบบเต็มๆเลยอะแต่อย่างที่เห็นนะคะที่บิ๊กลงไปที่หน้าฝั่งนี้นะ อันนี้การปกปิดเขาแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของ performance ที่เขาทำได้นะคะ ใครที่ชอบงาน full coverage build เพิ่มได้อย่างที่บิ๊กบอกอ่ะให้ดู before and after จะเห็นว่าการปกปิดต่างๆทำได้ดีเลย เป็นไงทุกคน ปิดไปได้แบบเป๊ะเวอร์แล้ว เห็นอะไรไหมคะ ความเล่นแสงความฉ่ำนี้ นี่ค่ะคือจุดเด่นของน้อง High Glow Cushion คือเขาปกปิดแล้วก็เล่นแสงฉ่ำนะคะ แล้วมันหน้าอย่างเงี้ยตลอดทั้งวันเลยนะ แต่บิ๊กมีอะไรจะมาแบบสารภาพ คือที่พี่บอกว่าถ้าอยากซื้อน้องคนนี้อ่ะให้ซื้อไปเลยอย่าเพิ่งมาดูคลิปนี้เพราะว่าตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่บิ๊กลองมา มันจะมีอาการเป็นคราบทุกวันเลยมากน้อยแล้วแต่ในแต่ละวันนะคะ คือครั้งแรก ๆที่บิ๊กใช้อ่ะบิ๊กก็ลงน้องคนนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วก็มีการเซตแป้งต่างๆ แล้วมันเป็นคราบหนักมากบิ๊กก็เลยมาตั้งสมมติฐานกับตัวเองว่าน้องเป็น cushion เกาหลีเขาอาจจะไม่ได้ดีไซน์มาให้เราใช้กับแป้งหรือเปล่า ถัดมาหลังจากนั้น สองสาม วันนะคะบิ๊กก็มาลงน้องคนนี้เหมือนเดิมยังไม่ละความพยายามที่จะแบบใช้น้องอย่างจริงจังนะคะ เพราะเราชอบ finish ผิวของน้องมากมันสวยมันฉ่ำนะคะ เราก็เลยลองใช้อีก แล้วรอบนั้นนะคะบิ๊กไม่ได้ลงแป้ง ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นคราบน้อยลง แต่ก็ยังเป็นคราบอยู่นะคะ แบบหลักๆ บริเวณแบบพวกมุมปากตรงคางอะไรที่บิ๊กชอบเป็น แต่การที่ไม่ลงแป้งอ่ะมันคราบน้อยกว่าตอนลงแป้งนะเดี๋ยวบิ๊กขึ้นภาพเปรียบเทียบ before after อะไรต่างๆให้ดูนะคะว่าลงแป้งกับไม่ลงแป้ง finish ผิวเป็นยังไงบ้างนะ โอเคบ่นเยอะแล้วเดี๋ยวขอมาลงอีกข้างหนึ่งนะคะ นี่นะคะลงไปแล้วต้องสองด้าน เป็นการลงที่แบบว่าไม่ได้ลงแบบมันตึบมาก ไม่ได้ลงให้การปกปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับน้องเขาที่ทำได้นะบิ๊กลงไปประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อย่างที่บอกลงแบบรอบเดียวบางๆเบาๆนะคะ ได้การปกปิดที่แบบว่าเออพอใจสำหรับคนที่ชอบงานผิวแบบบิ๊กแล้วนะคะ แล้วมันก็งานผิวสวยมาก เดี๋ยวบิ๊กขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตให้กันดูอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้มีออกไปด้านนอกนะคะ ไปกินแบบบุฟเฟ่ทะเลเผาต่างๆใดๆนะ มาดูว่าเขาจะรอดในอากาศบ้านเราได้หรือเปล่า แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนที่แบบว่าฝนจะตกแหล่ไม่ตกแหล่ก็จะมีความแบบอึมครึมอบอ้าวหน่อยนะคะ มาดูว่าน้องเขาจะรอดหรือเปล่า โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look อีกทีนึงกลับมาแล้วนะคะ finish look เป็นประมาณนี้เลยอ่ะให้ดูงานผิวแบบใกล้ๆ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณนี้นะคะ ก็คือเกือบจะบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงตอนเย็น น่าจะตกกลางคืนเลยแหละว่าผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ หวังว่ามันจะดี เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาแล้วค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง อ่ะให้ดูเวลาก่อน ตอนนี้ผ่านไปแล้วประมาณหกชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสามทุ่มแล้วนะกับหน้านี้ เหมือนวันนี้น้องกลัวกล้องหรืออะไรก็ไม่ทราบ เพราะว่าพอถ่ายคลิปปุ๊บ performance ดีเลย อาการเป็นคราบต่างๆ คือมีน้อยกว่าทุกวันที่เคยใช้มานะคะ ช่วงแรกๆที่บิ๊กใช้ค่ะ บิ๊กมีการลงแป้งต่างๆ แล้วเป็นคราบหนักมากแบบหน้าแก้มอะไรเงี้ยก็เป็นคราบ crack แตกหมดเลยนะ วันต่อๆมาก็ไม่ได้ใช้แป้งแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีคราบอยู่บริเวณมุมปากแล้วก็คางนะ ซึ่งวันนี้ก็มีเหมือนกันแต่ว่า มีค่อนข้างน้อยกว่าวันนั้นนะ เออ วันนี้ไม่รู้เป็นไร ทั้งที่ออกไปข้างนอกอากาศร้อนไปกินแบบปิ้งย่างทะเลเผาใดๆแบบร้อนฉ่ำมากเหงื่อไหลใดๆนะคะ แต่วันนี้หน้าคือเนียนสวยเป๊ะนะ คือชอบ finish ผิวมาก ผิวฉ่ำดีอ่ะ และการปกปิดคือเลิศนะคะ พวกรอยต่างๆ คือกลบหายไปได้หมดเลย แล้วยังเป็นผิวที่แบบเล่นแสง อันนี้คือไม่ได้หน้ามันนะคะ อันนี้คืองานผิวสวยผิวฉ่ำผิวกระจกนะ วันนี้ก็จะมาสรุปการใช้งานน้องเขานะคะสำหรับ Clio ตัวใหม่น้อง High Glow นะคะ การปกปิดคือ สิบ เต็ม สิบ คือปกปิดได้แบบเนียนกริบนะคะ full coverage เลยใครมีรอยต่างๆเนี่ยน่าจะชอบกันนะคะ ส่วนใครชอบงานผิว glow ผิวฉ่ำนะคะ ตัวนี้ก็ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกัน เล่นแสงสวยมากผิวฉ่ำ glow แบบหน้าไม่เมือกนะคะ และบิ๊กรู้สึกว่าการควบคุมความมันนะก็ทำได้ดีนะคะ วันนี้ที่บิ๊กออกไป หก ชั่วโมงข้างนอกไม่มีอาการหน้ามันเพิ่มขึ้นเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นบนใบหน้าคือความฉ่ำจากผิวจริงๆ ไม่ได้เกิดจากน้ำมันที่เกิดออกมาบนผิวนะคะ คือควบคุมความมันได้ดีโอเคเลยนะ แต่ถ้าใครหน้ามันมากๆบิ๊กก็ไม่กล้า confirm เหมือนกันว่ามันจะรอดหรือเปล่า ส่วนตัวบิ๊กคือผิวผสมค่อนไปทางแห้งนะคะ ก็ได้ผลลัพธ์ประมาณนี้ในเรื่องของการควบคุมความมัน การติดทนวันนี้ติดทนดีมาก อย่างที่บอกว่า performance น้องดีมาก ติดทนโอเคเลย อาการเป็นคราบคือน้อยนะคะ มีแค่บริเวณนี้ ตรงอื่นยังผิวสวยเนียนเป๊ะอยู่ติดทนแบบเลิศนะคะ ทั้งที่มีเหงื่อออกอากาศร้อนระหว่างกินทะเลเผาก็ตัวนี้ก็ยังสู้ได้เอาอยู่นะคะ แต่ตั้งไว้เป็นข้อสังเกตนิดนึงนะคะ วันแรกๆที่บิ๊กใช้อ่ะบิ๊กก็ยัง control น้ำหนักมือ หรือว่ากะน้ำหนักมือไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ บิ๊กก็มีการใช้ไปเยอะเหมือนกัน แล้วมันจะมีความอาการแบบเหมือนมันเหนอะเหนอะหน้าไม่ค่อยสบายหน้าเท่าไหร่นะคะ คือเหมือนมัน full coverage แล้วมันยังมาผิวฉ่ำอีกอ่ะ ลงไปเยอะๆที่ผิวอ่ะ บิ๊กรู้สึกว่า มันไม่ค่อยสบายหน้าเท่าไหร่ มันมีอาการแบบเหนอะเหนอะหนะหนะไม่ค่อยโอเคอ่ะ คือลง layer บางๆเบาๆอ่ะบิ๊กรู้สึกว่ามันโอเครอดนะคะ ประทับใจ วันนี้ก็มาทำรีวิวให้ดูแล้วนะคะสำหรับน้อง Clio ตัวใหม่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่ง cushion ที่บิ๊กว่าจะหยิบมาใช้เรื่อยๆนะ เพราะว่าก็ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว รองพื้นพวก matte matte อย่างเงี้ยน่าจะไม่ตอบโจทย์แล้วก็เลยจะหยิบน้องตัวนี้มาใช้กันนะคะ ราคาก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปที่ Clio Official ได้นะคะ ใน Shopee Lazada ต่างๆนะคะ ไปซื้อมาได้นะ ไม่ต้อง pre-order เหมือนบิ๊กให้เสียเวลานะคะช็อปไทยมีขายแล้ว วันนี้บิ๊กก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel bbingbig ด้วยค่ะ วันนี้แสงอาจจะแปลกนิดนึงนะคะสำหรับตอนท้ายคลิปเพราะว่าอย่างที่บอกมันสามทุ่มแล้วมันมืดแล้วนะคะ ก็แสงอาทิตย์ไม่มีแล้ว แล้วไฟในห้องบิ๊กคือมันมันลงหัวหมดเลยอะทำให้ใต้ตาอย่างเงี้ยมันดูมืดดูแบบไม่สว่างนะคะ ก็วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย